สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เบิ่งบอน อ่า บ่แม่น สัปปะรดสีเนาะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นนี่มีอยู่สามอย่าง เบิ่งใบเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายหลาย บอนสี บ่อนบอนสีดอก อ่า สัปปะรดสี เว้าผิดเว้าถูกแล้วล่ะ เฒ่าแล้วก็เลย เป็นไปทั่ว อันนี้ไม้ประดับ สวยงามแล้วก็มงคลพร้อมจ้า ไม้ประดับ สวยงาม เป็นไม้มงคลด้วย หน้าแล้งนี่ใบไม้มันเปลี่ยน มันผลัดใบเนาะ ก็เลยหลาย ก็ค่อยเก็บค่อยกวาดไปนี่ล่ะจ้า สัปปะรดสีนี่ก็สวยงาม ตามโรงแรมเพิ่นก็สิประหยัด อ่า เอาไปประดับเนาะ ประดับมุมนั่นมุมนี้ สวย แต่ว่าแต่ละคนก็งามบ่คือกันล่ะเนาะ ผู้หนึ่งงามอันหนึ่ง ผู้หนึ่งงามอันหนึ่ง สับปะรดสี เบิ่งเพิ่นปลูก ปลูกใส่ ต้น อินทผลัม เบิ่งมันขึ้นนำต้นอินทผลัมจ้า ก็งามไปจั่งหนึ่งอยู่เดะ เบิ่งเอาจ้า เพิ่นก็เฮ็ดสวยงามของเพิ่นไปอีกแบบหนึ่งหั้นล่ะ นี่อีกกลุ่มหนึ่งเนาะจ้า เพิ่นก็ ปลูกเพื่อความสวยงาม หดซุมื้อคือกัน อันนี้ก็ได้ สัปปะรดสี เฮ็ดกองามเดะล่ะของเพิ่น เบิ่ง สีเพิ่น ปลายแดง โอ๊ย แดดออกละร้อน เข้าร่มก่อน อันนี้นี่อยู่ร่ม ร่มบักสีดา หรือว่า ฝรั่งเนาะ ฝรั่งนี่ก็ต้นใหญ่อยู่เด้อ บักเขียบ บักอั่น บักฝรั่ง บ่แม่นบักเขียบ เดี๋ยวไปเบิ่งซุมมันอยู่แดดเนาะ นั่นล่ะจ้า เดือนนี้หน้าร้อน อากาศอบอ้าว โอ้ย เหงื่อแตก แต่ละมื้อ นะ เอาล่ะเนาะจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ